สรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 official ครับ
ธังสรณัง
อนุโมทนาบุญสาธุบุญนำกันเด้อครับ ไปเลยครับ เพิ่นกำลังทอดมหาบุญกฐินอยู่ครับตอนนี้ครับ ส่วนทีมงานเฮาก็ตอนนี้กำลังเก็บของครับพี่น้องครับ เก็บของอีกประมาณจัก น่าจะบ่เกินประมาณชั่วโมงหนึ่งคือสิแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย หลังจากที่เมื่อเช้าเลิกงานเกือบ 7 โมงเช้าครับ จากทีมงานลำโพงกำลังเก็บ ทีมงานโครงหลังกำลังขนขึ้นรถ ทีมงานเวทีกำลังขนขึ้นรถครับพี่น้องครับ อีกบ่โดนครับ ตีมาแล้วครับ ความเรียบร้อยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนทำการแสดง ฝนตกเกือบหมดคืนครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ ถือว่าทำการแสดงเสร็จไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ ผ่านวิกฤตการณ์ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เบิ่งสถานการณ์แล้วคือบ่เป็นตาแสดงได้ครับพี่น้อง เละเทะหมดครับ หม่องไว้คอสตุ้มคอสตูมก็บ่มีหม่องไว้ ด้วยวิสัยทัศน์ของหัวหน้าทีมงานและบริหารครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มาออกคำสั่งจัดแจงย้ายเต็นท์ พระเอกนางเอกออกหมดครับ หลังจากที่ย้ายเต็นท์ออกหมดแล้วก็มานี่ก็ให้ทีมงานเข้าไปอยู่ในศาลา แล้วก็มาในคอสตูมก็สิมีหม่องว่าง ส่วนเต็นท์อาจารย์นักดนตรีก็เอาเต็นท์พระเอกนางเอกที่รื้อครับ ขึ้นไปกางให้เพิ่นครับ ฝั่งละสามตัว ทำการแสดงไปก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ เบิดคืนสอดแจ้งครับ นี่ก็หลังจากที่เก็บเวทีแล้ว วันนี้ก็สิเดินทางกลับสำนักงานก่อนครับพี่น้องครับ เดินทางกลับสำนักงานประมาณ 340 โลครับพี่น้อง 340 350 โลครับพี่น้อง ก็ดึงน่าจะฮอดประมาณค่ำๆ พุ่นล่ะครับ คือเก่าพุ่นล่ะ ว่าก็สิไปเรื่อยๆ คือเก่า ลุงตู่ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปนี้แล้ว คือสอบถึงทางก่อน เพราะว่าผู้บริหารเพิ่นเอาเงินเติมน้ำมันให้แล้วครับ เอาเงินเติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เติมกลับไปกลับมันครับ พวก สาเหตุที่ว่ารื้อช้านี่ครับพี่น้องครับ รถมันติดมันจมครับ รถมันติดมันจมมันก็เลยเอาคนยู้ครับพี่น้อง เพราะว่ารถดึงกันบ่ได้ สาเหตุเพราะว่าฝนตกพื้นที่มันเละ มันก็เลยช้าครับ เพราะว่าจะเป็นรถ 10 ล้อ 10 ล้อสองคันก็จมนะครับ หกล้อ บ่แม่นจมแต่มันฟรีครับพี่น้องครับ บืดบืดจะว่าไปจักเทื่อครับ ก็จะรถดึงกันครับ พื้นที่มันก็แคบ ก็ต้องอาศัยคนดึงครับ อาศัยคนยู้ดึงซอยกัน เอา หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ น้องแดนเซอร์ก็เข้ามาพักอยู่ข้างในนะครับ หลังจากที่พักแล้วเพิ่นก็ทำความสะอาดแปลนมาแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย ดีอยู่ครับ ปกติแล้วทำไม ฮกแล้วครับอยู่ข้างใน วันนี้เพิ่นก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ดีดีดีครับ ขยงขยะบ่ค่อยมีปานใดครับ นะครับ เพราะว่าส่วนมากกับทีมงานเพิ่นก็นี่ครับ เก็บใส่ขยะไผขยะมันครับ เคลียร์ความสะอาด หม่องไผหม่องมันครับ อยู่ใต้เวทีก็เพิ่นก็สิเอาถุงดำไปมัดไว้ แต่ว่าเมื่อคืนก็บ่ได้เข้าไปใต้เวที บ่มีไผเข้าไปสักคนครับ ด้วยสถานการณ์พื้นที่มันแฉะมันเละครับพี่น้องครับ
มังคะรัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ปริตตัง บรูถะมังคะรัง
ถ้ามีโอกาสที่จะมาพ้อกันใหม่ครับ เมื่อคืนได้เบิ่งพี่น้องทางพิจิตรเต้นครับพี่น้อง <laughs> เขาก็ม่วนของเขาอยู่นะครับพี่น้อง ถ่ายคลิปเมื่อคืนนี่ครับ คันฝนบ่ตกคนก็คือสิมาหลายครับ เครื่องเสียงก็ผ่านนะครับ เครื่องเสียงก็ โอ้ เข้าท่าจวดจ้าดฟาดบึ้มอยู่ครับ แน่นอน แน่นอน แน่นอนครับ ครับ เป็นตานี่ เป็นตามีงานต่อเนื่องครับ ฟังม่วนครับ ดังพอดี เสียงก็ โอ้ ฟังแล้วม่วนม่วนครับ เมื่อคืนก็จ้าโอครับ แฟนก็มานะเมื่อคืนครับ แต่ว่าลุงตู่ก็บ่ได้ออกไปเล่นนำเพิ่นนะครับ เพราะว่าผู้บริหารเพิ่นให้ดูแลคอสตูมซอยครับ เอาของขึ้นรถ เคลียร์ทางในครับ ก็เลยบ่มีเวลา เพื่อสิแล้วเมื่อคืนนี่ โอ้ ตี 2 ครับพี่น้องครับ จั่งได้มาอาบน้ำ ส่งเสื้อเปียกหมด ก็บ่ได้เปลี่ยนครับ ตั้งแต่เช้าครับ จนฮอดตี 2 คันเปลี่ยนก็เปียกคือเก่าครับ เพราะว่าฝนตกเที่ยวตกเที่ยวหยุด เที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่ครับ ก็เลยว่า มา ถ้าอาบน้ำเทื่อเดียว จั่งสินอนเลยครับ คือหลังจากตี 2 กว่าก็เฮ็ดภารกิจเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำนอนพักผ่อน ผมมาตอนเต้ยลาครับพี่น้องครับ ป้าน้อยเพิ่นปลุก ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อคืนนี่ โอ้ นอนบ่หลับพี่น้องครับ ยุงหลาย กัดเจ็บแฮงครับ ยุงอยู่ทางนี้ครับ ยุงมีสางขึ้นมากัดเจ็บ กระรอกกระเดี้ยครับ เจ็บคันอีกต่างหากเลยนะครับ ได้เปิดไฟ เอาไฟสปอตไลท์ไปเปิดให้มันแจ้งๆ ครับ จั่งนอนหลับครับ ปกติแล้วคันดับไฟนอน โอ้ นอนบ่ได้ครับ ยุง โอ้ย โหดอีหลีโน่นี่ครับ หลายแล้วก็กัดเจ็บ คันพร้อม ทางพิจิตรครับพี่น้อง ได้เปิดไฟนอนจะได้นอนเมื่อคืนครับ โรงทานก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ครับ สองมื้อแล้วโรงทาน โอ้ เสียดาย จะออกนอนก่อนเนาะ มื้อสั้นแล้วเบิ่งเอาครับ เพราะว่าสิเป็นก๋วยเตี๋ยว ขนม ข้าวต้ม โอ้ หลายอย่างครับพี่น้อง ประมาณจัก 10 กว่าร้านโรงทานครับ มื้อนี้เหลือหลายครับ เพราะว่าคนหน่อย สงสัยเขาหมอลำกินเมื่อคืนนะครับ สงสัยหมอลำกิน ก็เลยบ่ค่อยมีคน ก็แน่นอน แนะนำตัวนะ ชื่อว่าอะไร
ชื่อชินครับ
ฮะ
ชินครับ
คือว่าอันจังไดก็
อะไรครับ
คือว่าจะขึ้นร้องเพลงได้ขึ้นว่านี่นะ ลูกครึ่งนะพี่น้อง ลูกครึ่ง ครึ่งอะไรเนี่ย
ครึ่งไทยครับ ครึ่งอีสาน
ครึ่งไทย
แม่นครับ
เอา คือว่าประเทศนอก ประเทศไหน
บ่รู้คือกัน
บ่ <laughs> อายุยังบ่หลายนะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ครับ อายุ 15 ปีบ่เนี่ยครับ หลานพระหัสครับ เฮ็ดงานเก่ง แบกแผ่นแป้น โอ้ โหด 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 เอา นั่นแหละครับ มื้อวานก็เป็นจังซี่แล้วอากาศพี่น้องครับ มื้อวานก็เป็นจังซี่อากาศ ก็คือว่าตอนเช้าตั้งเวทีก็แดดออกจังซี่นะครับ พอสายๆ บ่ายเลยฝนเนี่ยเมฆเริ่มก่อตัวแล้วครับ สมว่าพายุเข้า พายุเข้าครับพี่น้องครับ อ้าว ขอบคุณขอบคุณเด้อหลายครับพี่น้องทางพิจิตร จังหวัดพิจิตรเด้อครับ เมื่อเช้านี่ก็ขอบคุณแม่แอน แจกทิปคนละ 100 ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ สุดยอด สุดยอดแม่แอน แม่แอน USA ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดีมีแฮงนะแม่แอนเด้อครับ ให้ทำธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับ เฮ็ดการเฮ็ดงานหยัง ไปสายการพบแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่แอนเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางพิจิตร จังหวัดพิจิตร วัดบ้านหนองจอก ตำบลท้ายทุ่ง อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตรเด้อ ที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหมอลำเพชรลำเพลินเด้อ ม่วนคัก ม่วนคัก ถ้ามีโอกาสก็คือสิได้มาอีกคือเก่านะครับเนาะ สุดยอดครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ เดินทางก่อนครับพี่น้อง สุดยอดครับ สวัสดีครับ